ไทยประกันชีวิต รถจักรยานยนต์ซูซูกิเลส ครีมลองกานอย
เอาละค่ะกลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่วงนี้เลยโอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
ตอนนี้ค่ะเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ แปด นะคะ ฤดูฝนรอบ สี่ ทีม ค้นหาโรงเรียนแรกค่ะ ที่จะเข้ารอบชิงแชมป์ฤดูฝนกันค่ะ
แล้ววันนี้น้องๆทั้งสองโรงเรียนอย่างที่บอกเขาผ่านมาถึงรอบนี้ไม่ธรรมดาเขาเคยผิดหวังแล้วเขาไม่เคยผ่านมาถึงรอบนี้เลย
ค่ะ ค่ะอาโนตค่ะ
แล้ววันนี้มารอบนี้ได้ไม่ธรรมดาอีกหนึ่งโรงเรียนนะครับอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีครับ
ใกล้ๆนี้เองค่ะ อีกหนึ่งโรงเรียนค่ะ จากจังหวัดนครสวรรค์นะคะ นั่นคือโรงเรียนแม่วงพิทยาคมค่ะ ทั้งสองโรงเรียนค่ะ
ครับ
เคยผิดหวังมาแล้วเมื่อปีที่แล้ว แต่ปีนี้นะคะเขามาได้รอบลึกคือรอบสี่ทีม
ใช่
โรงเรียนไหนจะฝ่าฟันเข้าไปชิงแชมป์กับเรา
อันนี้น่าสนใจทีเดียวครับ
ซึ่งเขามีทีเด็ดฝากเราแน่นอนค่ะ ไปแอบดูกันเลยดีกว่ากับช่วงนี้นะคะโอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
มากันที่โรงเรียนแรก เออ หลับกันขนาดนี้ไปทำอะไรกันมาเนี่ย คนนี้ก็หลับ ส่วนน้องคนนี้น่าจะเรียกว่าหมดสตินะครับ ไหวไหมครับน้อง อาการเหมือนไม่ได้นอนมาหลายวันเลยทีเดียว
ถึงผมจะนอนดึกแต่ผมก็เต็มที่นะครับ
แหมสปิริตสุดยอดเลยล่ะครับ
ผมขอไปนอนต่อนะ
พึ่งชมไปหยกๆไงเป็นแบบนี้ล่ะครับน้อง มาดูฝั่งสาวๆกันบ้างดีกว่า มีอะไรมาโชว์พี่ล่ะครับ
วันนี้นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนตัวนักร้องก็ได้นะคะ ลองติดตามชมดูค่ะ
เกริ่นมาขนาดนี้แล้ว โชว์สักหน่อยดีไหมครับน้อง
โลกสุดสวย อันแสนกว้างไกล
โอ้โห คิดว่าแม่พึ่งมาเองเลยนะครับเนี่ย มากันที่โรงเรียนแม่วงพิทยาคมกันบ้าง
ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้โรงเรียนแม่วงพิทยาคมกำลังเกิดเหตุการณ์ด่วนครับ
อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เอาแล้วล่ะสิครับท่านผู้ชม เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแล้วล่ะครับ มีการทำคลอดกันกลางรายการเลยล่ะครับวันนี้ แม่ดูคุณยายคนนี้จะดีใจเป็นพิเศษที่ได้หลานนะครับ
เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของคุณยายกันหน่อยครับ ว่ารู้สึกยังไงตอนนี้ได้หลานไปที่เรียบร้อย รู้สึกยังไงบ้างยาย
โหดีใจมากๆเลยเนี่ย
ได้ลูกชายใช่ไหม
ใช่
ตั้งชื่อหรือยัง
ตั้งแล้ว
ชื่อว่า
ตุ๊ดตู่
ชื่อน่ารักซะจริงๆนะครับเด็กคนนี้
ทำไมชื่อนี้
ไปอยู่กับว่ามัน
ยังไงก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะครับนี่คือส่วนหนึ่งในการแสดงของน้องๆเขาเท่านั้นเองครับ แต่ตอนนี้ไปสนุกกันต่อกับไนท์บาซ่าฮากดไลค์
ดวงจันทร์แถวสุพรรณบุรี
ถ้า choreograph ให้มายืนร้องตรงนี้ บังคับหนูหนูบอกว่างั้นพี่ choreograph มาร้องให้หนูฟังก่อนตอนนี้ต่อหน้าครูนะลูกนะ